อ่อนๆเลย มีแต่อ่อนๆค่ะ หักโพะโพะเลย หักโพะโพะเลย สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามาเข้าป่ากัน เก็บยังมื้อนี้มาเบิ่งกันค่ะ ครึมๆค่ะมื้อนี้มื้อเช้าฝนตก หนาว หนาวเลยมื้อเช้าฝนตกค่ะ ปะปะ เอา นี่ลิโอ นี่ค่ะ วาราบิ หมดมาขวัญเอิญเฟิร์นสามงาม เห็นปะมันขึ้นมามันก็จะมี สามงามค่ะ เฟิร์นสามงาม บ้านเฮาเอิ้นหยังบ่รู้ แต่ว่าญี่ปุ่นเขาก็เรียกว่า วาราบิ เห็นไหม หัวขึ้นมาก็จะประมาณสามงามนี่ค่ะ มีขนอ่อนๆอุยๆ เดี๋ยวพ่อไปเบิ่งใบบานมัน เห็นไหม เยอะมากเลยมั้งค่ะเยอะแบบสุดๆอ่ะ ถ้าขึ้นก็จะขึ้นแบบอลังการนี่ค่ะ ใบมันก็จะแบบ ใบน้อยๆเป็นคู่ขึ้นมาแสกๆจังสิค่ะ ใบแก่เติบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใบแก่เติบ บ่ ใบบ่ทันแก่ปานใดก็จะประมาณนี้ค่ะ แฉกๆ ไหม ใบแก่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใบแก่ประมาณนี้ เนี่ย ขึ้นมามันก็จะมีประมาณ3แง่งแม่ขวัญเอิ้นเฟิร์นสามง่ามเห็นบ่ มีสามแง่งขึ้นมา เลี้ยวเลี้ยว เนี่ย เขาก็จะเด็ดยอดประมาณนี้ค่ะประมาณว่าเด็ดได้นี่ก็กินได้ค่ะกรอบกรุบ เห็นไหมอ่อนๆเยอะมาก บ่นะกากซากอยู่นะ เรียงกันแบบ เป็นละหุ้ยอยู่นั่นจ้ะ เรียกกากซาก ไหมเยอะเยอะเยอะ วาราบิ กินดิบบ่ได้ค่ะ กินดิบบ่ได้วาราบิมีสารก่อมะเร็ง อย่างแน่นอน นะคะ วาราบิมีสารก่อมะเร็งค่ะ แต่ว่าที่ ญี่ปุ่นอเมริกาเขาก็นิยมกินกันค่ะ ที่เขาบอกมีขายตามห้างนี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะเยอะแบบสุดๆน่ะ แต่ว่าสารก่อมะเร็งตัวนี้เขาบอกว่ามันสลายไปได้ในน้ำเดือด คือการต้มการหยังสิค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ด่างน้ำด่างสามารถสลายสารก่อมะเร็งตัวนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญพาเก็บพาไปเฮ็ดกินจ้ะ วาราบิที่เป็นที่นิยม เฟิร์นสามง่ามเฮานี่ค่ะ ถ้าบอกว่าสามง่ามนี่แบบทุกคนหูจักอะค่ะเพราะมันขึ้นมาสามง่ามเลย วาราบิของเรา เยอะมากเยอะมาก <laughs> ก็จะเยอะๆอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเลือกเอาแต่แบบว่า อวบอวบอวบเห็นไหม มันจะหักมันจะกรอบมากจ้ะ หักนี่แปะแปะแปะเลย ขนสีน้ำตาลอุ้ยอุ้ยจ้ะ สีก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่จ้ะ ถ้าจังยอดพ่อหักได้นี่ก็คือกินได้ค่ะ เยอะมากเยอะมาก เดี๋ยว หาวเป้งหาวเป้ง เอาเลือกเอาแต่อวบๆนี่ค่ะ โอ้ยสุดยอดอยู่คือกันค่ะ มันเยอะ แม่ขวัญว่าเก็บแป๊บเดียวได้เป็นหาบเบิ่งดูมันจะเบิ่ง ในโซนนี้มันจะยอดอวบๆ เอาแม่นหัวก็ขึ้น บ่โซนที่พาไปทายบางหันมันก็จะ แก่ๆหน่อยนึง หักนี่รับประกันความเปาะเปาะเปาะเลยอะ โอ้ยที่สุดอุ้ยอุ้ย ถาก <laughs> ถากถากถาก ไหม วาราบิเห็นไหม ขนมันจะหลุดจ้ะ ขนมันก็จะหลุดจะหลุด หลุดง่ายหลุดง่าย โอ้ยความเยอะ ความเยอะไหน ไหน คน ญี่ปุ่นคนเกาหลี มักกินจ้ะ ญี่ปุ่นเกาหลีทั้งอเมริกาก็กินค่ะ เมืองนุ่งเจ้าเมืองแบบ เยอะมากอะ เยอะมากอะเยอะมากอะ ขึ้นก็จะขึ้นประมาณนี้ค่ะ ขึ้นเยอะๆประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวพาไปเฮ็ดกินค่ะว่าเขาเฮ็ดกินกันจังใด ทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลี สารก่อมะเร็งก็ คือมันกำจัดได้ค่ะ กำจัดออกได้ด้วยการเฮ็ดสุก หรือว่าแบบว่าแช่ในน้ำด่างจังซี่ค่ะ เขาก็เลยกินกัน นี่แหละ เขาก็เลยกินกัน แป๊บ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  อยู่ แป๊บเดียวแป๊บเดียว อาลังอาลัง เดี๋ยว เลือกเอาแต่ยอดอวบๆจ้ะ มันเยอะจริงเด้ ถ้าพ่อเนี่ยมองมันหลายนี่ หักนี่แปะแปะแปะเลย หักเปาะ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 เลยค่ะ แล้วก็ มีหลายรุ่นมีหลายรุ่น มีหลายรุ่นมาก ตัวนี้ในญี่ปุ่นในเกาหลีเขาจะมีเบิ่งดู เยอะมากเยอะมาก มีขายนำห้างเลยค่ะ เขาขายกันในห้างเลย เราก็สวยเลือกได้ค่ะ สวยเลือกได้สวยเลือกได้ มีขายในห้าง เขาก็เลย เขากำจัดมันได้นะคะ ด้วยการเฮ็ดสุกค่ะ ต้มมันสุก หรือไม่ก็ คือ น้ำด่าง ความเป็นด่างกับน้ำร้อนสามารถกำจัด สารก่อมะเร็งตัวนี้ได้จ้ะ สุดยอดหอบแฮกๆ อ่อนๆค่ะกรอบๆเขาก็เลยนิยมกินกัน ทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นอเมริกา วาราบิของเรา หรือเฟิร์นสามงามแม่ขวัญ แม่ขวัญกระเดือบมันตั้งชื่อให้ <laughs> โอ้พี่มาอวบเถอะเนี่ย ขึ้นในกักซากเลยค่ะ ขึ้นกักซากเลยเราก็เลือกเอาแต่อ่อนๆสวยๆ อ่อนๆสวยๆกันมา ใบแก่จักหน่อย นั่นก็ใบแก่หลายแล้วค่ะ ขึ้นมากะสามงามเลยค่ะเห็นเลย เฟิร์นสามงามเลยเห็นไหม ซุ่มอ่อนๆก็จะขนหลายกว่าค่ะ ขนหลายก็ซุ่มขึ้นมาเงาๆจักหน่อยนี่ เขาก็ย่ำเขาก็สลัดจ้ะเฮ็ดแบบกำจัดพิษแล้ว เฮ็ดสุกอะค่ะ กินดิบก็ได้ สารก่อมะเร็งค่ะแน่นอน อ่อนๆเลย มีแต่อ่อนๆค่ะ หักโพะโพะเลย หักโพะโพะเลย น้ำ2 ลิตรใส่เบกกิ้งโซดา ไป 4 ช้อนชา สวีเดนนี่ก็ไบคาร์บอเนตนะคะเบกกิ้งโซดา ก็ให้น้ำเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวล้างขนออกค่ะ ถือว่าล้างง่ายค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป จะกดมันไว้ กดมันไว้ใต้น้ำจ้ะ ก็ทิ้งไว้อย่างน้อย 8 ชั่วโมงจ้ะ หรือก็ถิ่มข้ามคืนเลยค่ะ ข้ามคืนได้เลย ก็เป็นการกำจัดรส เนี่ยเป็นการกำจัดรสขมแล้วก็เฝื่อนของมันด้วย แล้วก็กำจัด สารก่อมะเร็งด้วยจ้ะ การแช่ ในเบกกิ้งโซดาแล้วก็ในน้ำเดือดๆนี่จ้ะ คือสารก่อมะเร็งตัวนี้แค่ สามารถกำจัดทิ้งด้วยการ ทำให้สุกอะจ้ะ ด้วยน้ำแล้วก็น้ำด่างแล้วก็น้ำเดือดๆน้ำร้อนเนี่ยจ้ะ สารก่อมะเร็งตัวนี้ก็สามารถกำจัดได้ คนญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็อเมริกาเขาก็เลยนิยมกินกันนะจ๊ะ เราก็แช่มาคืนนึงแล้วค่ะเห็นปะ น้ำมันจะเขียวๆออก น้ำเขียวเยอะ เขียว ปัดเลย น้ำเขียวออกเยอะมาก เราก็จะมาล้าง โอ้โห สวยมาก อ่อนมากค่ะ สวยมาก น้ำเขียวมาก เป็นการกำจัดความหืนความขมแล้วก็ สารก่อมะเร็งค่ะ แล้วก็ล้างน้ำเย็น ก็สวย พอเฮ็ดจังซี่แล้วก็ไม่ลื่นแล้วค่ะ ไม่ลื่นแล้ว สวยงามค่ะ น่าทานมาก เห็นไหม น่ากินสุดๆ อย่างเงี้ยเราทาง เกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเขาก็จะไปกินกันอย่างนี้เลยค่ะ บางทีเขาก็จะไปยำใส่น้ำมันอะไรพวกเนี้ย ยำเขาเรียกยำไหมประมาณนั้นเลยค่ะ อ้าวยอดหาย ไป ญี่ปุ่นเขาก็ไปยำใส่น้ำมันแบบ olive oil อย่างสิค่ะ ยังมีขมอยู่ติดๆเล็กน้อยจ้ะ แทบจะไม่เหลือ มันก็จะกรุบๆลื่นๆหน่อยๆจ้ะ ย่อยๆ เดี๋ยวมาทำกับข้าวกันค่ะ สักอย่าง ทำอะไรกินดี กรุบๆจะคล้าย ผักกระเฉด คือบ่ คล้ายๆ รสสัมผัสคล้ายๆผักกระเฉดค่ะ แต่ว่ารสชาตินี่ก็เกือบหมดแล้วล่ะค่ะ เหลือขมอยู่ติดๆ แต่มันจะกรุบๆดีค่ะ วาราบิ เฟิร์นสามง่ามเราจ้ะ อย่าต้มโดนนะคะผักบุ้งฝรั่งเปื่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน